สวัสดีค่ะ อาจารย์แคทนะคะ ผู้เป็นคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานี คณะพยาบาลศาสตร์ปทุมธานีของเราเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เพราะเรามีภาคอินเตอร์ค่ะ ตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะคะ เริ่มในปีการศึกษา 2568 คนที่จะมาเรียนนะคะ จะจบพร้อมกับผู้ที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรปกติของเรา การจัดการเรียนการสอนของเรานั้นนะคะสอนด้วยมืออาชีพนะคะนักศึกษาที่จบการศึกษาของเรา สามารถไปทำงานในโรงพยาบาลระดับพรีเมียมที่มีผู้ป่วยต่างชาติเข้ามารักษาค่ะ เริ่มเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ล่ะคะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมนี้ สามารถศึกษาข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของคณะ เบอร์โทรศัพท์ หรือ Facebook คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ เรียนเชิญผู้สนใจเข้ามาเรียนกับเราที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานี สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ก่อนเปิดภาคเรียนณวันที่ 27 ตุลา 2568 เชิญชวนทุกท่านมาที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ อาจารย์แคทชวนทุกคนนะคะ เส้นทางสู่การเป็นพยาบาลมืออาชีพ ระดับสากลเริ่มต้นที่นี่ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานี PTU ค่ะ